คุณอยากออกรถมือสองสักคัน คุณเดินเข้ามาหา BB Smart Car นะครับ 30 นาทีคุณสามารถจะออกรถและขับรถกลับบ้านได้เลยครับ มันง่ายขนาดนั้นเลยครับ ง่ายมากๆ เรามีรถในสต็อกมากกว่า 800 คันนะครับ รถอัปเดตมากกว่า 20 คันต่อวันครับ มี 5 สาขาครับ ครอบคลุมกรุงเทพและปริมณฑลครับ ปัจจุบันเรามีรถยนต์ 800 คันนะครับ มีทุก segment เลย ถ้าเน้นก็คือ Eco Car City Car Premium Car Luxury Car มีหมดเลยครับ ข้อดีที่มีหลายสาขาก็ดีนะครับ แต่ว่าเคยเจอปัญหามาแล้วคือลูกค้าไปผิดสาขา ลูกค้าเนี่ยเขาเข้าไปปักหมุดว่าสาขา 4 เป็นสาขา 1 ถ้าบางครั้งลูกค้าเขาไม่เข้าใจหรือเขาโมโหเราเขาอาจจะไปที่อื่นเลย อันนั้นคือการเสียโอกาสเลย ทุกวันนี้ลูกค้าเนี่ยเขาดูบน Google มากกว่านะครับผม เพราะฉะนั้นการปักหมุดบน Google เนี่ยผมคิดว่าสำคัญมาก เมื่อเราปักหมุดบน Google ได้แล้วนะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยได้เพิ่มโอกาสทางการขาย ติดต่อกับลูกค้าได้อย่างถูกต้องไม่ผิดพลาดทำให้เราเนี่ยเพิ่มยอดขายของเราได้มากยิ่งขึ้นครับ ลองดูนะครับ ปักหมุดหน้าร้านบน Google ได้ที่ SCB ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีเท่านั้นครับ ฟรีทำเสร็จทันทีไม่ต้องรอข้ามคืนครับ คิดถึงรถยนต์มือ 2 คิดถึง BB Smart Car The best quality used car ที่สุดแห่งคุณภาพรถยนต์มือ 2 ครับ
ปักหมุดแล้วรวย ผลง่ายขายดี ทำง่ายทำฟรี ได้ทันทีที่ธนาคารไทยพาณิชย์ ทุกสาขาทั่วประเทศ